ครับ
สวัสดีครับผมเจ้าพายุลูกเจ้าแม่ไทรทองครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
สามอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลูกเจ้าแม่ไทรทองครับ
อยู่ที่บุรีรัมย์มีใครช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมละมั่ง
พี่ๆเพื่อนๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบสอง
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ มัง มังกรเนาะมังกรหยกเคยต่อยเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งกันต่อยเขายัง
ยัง
ยังไม่ได้ดูด้วย แล้วเดี๋ยววันนี้ตอนค่ำๆต่อยเขานะ วางเกมวางแผนให้ดี
ไปตามสไตล์ครับ
ล่าสุดต่อยที่ไหนมา
อยู่นี่ครับ
วันนั้นต่อยใคร
ซุปเปอร์บาร์ครับ
เปย์มั่ง
แพ้คะแนน
พาไปคะแนนไป วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปด
ก็เวทวันนี้เลย แล้วเมื่อกี้สอบหนักยัง
สอบแล้ว
เป็นไงมั่ง
พอดีครับ
มาพอดี มาสบาย วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ ล่าสุดต่อยใครไปนะ
ซุปเปอร์บาร์ครับ
อ๋อ อันนี้เลยมาใหม่เดียวที่นี่เลยเนาะ คิดว่าวันนี้มาแจ้งเกิดได้ไหม
ได้
เอาชนะนะ คุมมากี่กิโล
สามกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ยี่สิบกว่าไฟครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เด็กบุรีรัมย์อ่ะ ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เจ้าพายุลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ อ่ะ ขอให้โชคดีครับ
ครับ